สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับนิยายเรื่องจักรพรรดิบรรพกาล มาอธิบายคร่าวๆในหัวข้อเรื่องจักรพรรดิอมตะ เจตจำนงสวรรค์ และอายุขัยของจักรพรรดิอมตะค่ะ แบบคร่าวๆนะคะ จักรพรรดิอมตะเป็นตำแหน่งการเพาะปลูก หรือที่เราจะรู้จักกันในนิยายก็คือผู้ฝึกตนหรือผู้บำเพ็ญตน และก็เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดใน9โลก และก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของเจตจำนงแห่งสวรรค์ มันคือการรวมตัวของเต่านับไม่ถ้วน เจตจำนงแห่งสวรรค์ได้รับอิทธิพลจากสิ่งมีชีวิต ดังนั้นจึงมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละรุ่น เจตจำนงของสวรรค์ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับกุญแจมือ มันห้อมล้อมและดักจับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เมื่อผู้ฝึกตนมาถึงณจุดสูงสุด เป้าหมายของพวกเขาก็คือการควบคุมเจตจำนงแห่งสวรรค์ เพื่อที่พวกเขาจะได้เป็นอิสระจากคุกในที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนคนหนึ่งจึงถูกเรียกว่าจักรพรรดิอมตะ เมื่อพวกเขาได้รับเจตจำนงแห่งสวรรค์ หลังจากที่สร้างเจตจำนงได้แล้ว ผู้สมัครในที่นี้คือผู้ที่คิดจะแย่งชิงเจตจำนงแห่งสวรรค์นะคะ จะมีเครื่องหมายปรากฏขึ้นที่ระหว่างคิ้วของผู้ที่เหมาะสม จากนั้นพวกเขาก็จะต่อสู้เพื่อที่จะแสดงว่าใครที่มีเต่าที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบที่สุด ก็จะได้รับการยอมรับและเป็นผู้ชนะนะคะ ใน9โลกเจตจำนงแห่งสวรรค์มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถแบกได้ในแต่ละยุค และจะกลายเป็นจักรพรรดิอมตะค่ะ ในเรื่องของอายุขัย เมื่อได้รับเจตจำนงแห่งสวรรค์แล้ว คนคนนั้นก็เกือบจะเป็นอมตะ แม้ว่าร่างกายและชะตากรรมที่แท้จริงของเขาจะถูกทำลาย ตราบใดเท่าที่เจตจำนงของสวรรค์ยังอยู่ เขาก็ยังจะมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ชีวิตของจักรพรรดิอมตะยังยืดเยื้อเป็นอย่างมาก และหากมันถูกผนึกเอาไว้ เขาก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างไม่มีกำหนด มีเพียงการทำลายเจตจำนงแห่งสวรรค์เท่านั้นที่สามารถสังหารจักรพรรดิอมตะได้ ไม่รู้ว่าจักรพรรดิอมตะสามารถปกครองได้นานแค่ไหน มีจักรพรรดิอมตะองค์เดียวที่รู้ระยะเวลาในการปกครองก็คือจักรพรรดิอมตะตากง เขาได้กลายเป็นจักรพรรดิอมตะเมื่อ 50,000 ปีก่อน และเสียชีวิตเมื่อ 30,000 ปีก่อน โลกได้เชื่อว่าหากจักรพรรดิอมตะบรรลุเจตจำนงแห่งสวรรค์ได้สำเร็จ พวกเขาก็จะกลายเป็นอมตะอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่ความจริง และคำว่าอมตะมันมาจากความคิดก่อนที่จะแบกรับเจตจำนงแห่งสวรรค์ อย่างไรก็ตามถ้าคนคนนั้นยังอยู่ภายใต้สวรรค์ และเมื่อเขาคนนั้นแบกรับมันไว้ เขาคนนั้นก็คือผู้ปกครองนิรันดร์แห่งโชคชะตาของตัวเขาเอง และด้วยเหตุผลนี้พวกเขาจึงถูกเรียกว่าจักรพรรดิอมตะ ถึงอย่างนั้นจักรพรรดิอมตะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน และไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าชีวิตของพวกเขาจะจบลงอย่างไร ในบทที่ 1185 นะคะ ลีชือเย่ได้กล่าวอย่างเรียบๆว่า ใครก็ตามที่อยากจะขโมยของจากสวรรค์ที่ชั่วร้าย คิดว่าการลงโทษที่จะส่งลงมานั้นจะง่ายหรอที่ปิดผนึก ถ้าไอ้เจ้าสารเลวนั่นถูกจัดการได้โดยง่าย มันจะไม่เป็นสวรรค์ที่ชั่วร้ายอีกต่อไป ถ้ามันง่ายที่จะต่อต้าน และเขาก็จะมีจักรพรรดิอมตะมากกว่า1คนในแต่ละรุ่น จากคำพูดนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าหากว่าไม่มีพระเจ้าที่ชั่วร้ายหรือสวรรค์ที่ชั่วร้าย ก็อาจจะมีจักรพรรดิอมตะได้หลายคนเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับในเรื่องของนิยายจักรพรรดิบรรพกาลสามารถ search หาได้เลยนะคะว่า Emperor Domination Fandom นะคะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เราได้เข้าไปดูเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครต่างๆ ระดับการเพาะปลูกสมบัติต่างๆนะคะ ก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยมากๆเลยค่ะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ ถ้าหากว่าข้อมูลที่อ้อมได้มาอธิบายนั้นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ